Toyota Alphard นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้ เป็นกล่อง Thule Vector ไซส์ L นะครับ ใบนี้ใบใหญ่นะครับ เต็มหลังคาเหมาะกับรถตู้นะครับตัวนี้ ครับ Thule Vector อย่างแรกติดเป็นคานขวางกับตัวรถก่อนพอติดคานขวางเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอากล่องวางไว้บนคานขวางอีกทีนะครับ ตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ Victor เปิดได้2ด้าน มีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้ มีชุดไฟติดในตัวกล่องด้วยนะครับ เวลาเปิด ตัวนี้เป็น Black Glossy มันเงา มีกุญแจล็อก ครับ ใช้เป็นการกดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ตัวนี้นะครับ บางเพรียวนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ